ฝนตกกะแข้งน้ำแกงกะลอย ยอดอยากมาบ้านปู่บ้านย่านี่เฮ้ย ยอดอยากมาบ้านย่า
เอาชีวิตรอดมาอยู่นะคะ
โอ้ย วัดใจไปอยู่ติดตุ่มทางบ่ดีก็ให้นางพามา นี่มาหาบ้านปู่บ้านย่านางนี่ ยิ้มปุยิ้มเปย <laughs> ทางก็ยากยาก มาเจอบัก เฮ้ย เฮ้ย ตีนเหยียบเบรกอีกสิเลย
ตั้งเยอะ เทวดามันเฮ้ย รถมึงนี่ยังไงกระพึ่งกระพึ่งไปนะเฮ้ย เดี๋ยวก็ดับ
เอาเงินกัน
คนมันสั่น คนมันย่านเลยอ่ะมึง ขับรถวันนี้แขกมาพากูมาทางอีหยังกะบ่รู้
กูละเป็นห่วงมึง
สู่เฮือน จักซี่แหละพี่น้อง บุญอยู่ลาวนะ สู่เฮือน ซ้ำว่าเขาเปิดเทคแข่งกัน
เขาเป็นตาสิได้เมือเนาะ นี่นะเนาะ
ซ้ำเขาเปิดเทคแข่งกัน ตึมตึมตึมเฮือนนั่นตึมตึมเฮือนนี่ตึมตึมจังซี่แหละ ประเพณีลาวได้ยินเสียงสนั่นพันพื้น เพิ่นบ่เปิดดอกหมอลำนะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้นะ แดนอย่างเดียว
มีหมอลำจ้ะ
แดนอย่างเดียว
มึงต่ำเด้อ มึงต่ำเด้อ
เวลาเธอมาที่มือต่ำเด้อ แค่นั้นแหละ
มีกะปิบ่สู แล้วแกะแกะมาฮอดบ้านย่าแล้วกะหน้ากะสิสีเขินๆหน่อยจักหน่อย แต่ว่าที่รักเพิ่นน่ะบ่อยู่ดอก ที่รักเพิ่นไป กทม. ที่รักเพิ่นก็รูปหล่อนะคะ สูงยาวเข่าดีนะคะ ผิวขาว อ๋อ เสียงเพลงอะนะ เขาแข่งเฮือแล้วเหรอบ่
มันต้องลงไปทางวัด
ที่เฮาย่างไปนะวะ เคยมาแล้วสองเทื่อพี่น้อง เคยมากระดังอำมาลาสองเทื่อ แต่มายามแล้งมันเลยบ่ลำบาก อันนี้มายามฝนมันเลยแบบโพดโพ
ทางมากันจุ่ม
กระดอกกระเดีย
ให้เป็นพามา
พี่เต้อยากมาหาย่าก็พามา หมู่อยากมา เออ คุ้มเลิกบันไดก็พามา หมู่อยากมา จังไดล่ะ
อันนี้นะบ่เคยเห็นฮอดน้ำเซ เห็นน้ำเซกะท่วงว่าซา
<laughs> ป้าเฮ้ย เฮ้ย 35 ยังไงดีอยู่บ่ 35 บ่เคยเห็นน้ำเซ ไอ้ 55 บ่เคยเห็นน้ำเซบ่
ไผกับย่าน่ะ ไผเฒ่ากว่ากัน
<laughs> ดีแล้ว ได้ทั้งลูกไผ่ได้ทั้งเสี่ยว <laughs> ดีกระดอ
ก็สิเป็นหยัง เอาไปเฮ็ดแค่น้อยก็ได้
<laughs>
แค่น้อยหักเข่าอันนี้
สิแม่นว่าสู้แพงกันเนาะ พาหมู่มาบ้านย่านี่สู้แพงกันเนาะ คุณน่ะให้กำลังใจกันว่าซั่น
ไปบ้านไปเมือง
โพดว่าเสียงตู้ซะว่าเขาเปิดผับแข่งกันนะ
ถามที่พี่จอกหรอกได้นะถามก็อยากรู้ อยากรู้ส รอบป่องปี อันนี้อีกคนยางนี่
นางเคยเห็นแล้วบ่
หรือบักนั่นบ่บักนี่บ่คือแบบนี่มันหลายคน
อ๋อเพิ่นเคยเห็นแล้วบ่ปักผู้นี้นะ
ใคร
ปักผู้นี้นะ
ข่าวเห็นแต่บ่ตัวจริง
ยัง
เห็นแต่ในคลิปมา
สูงยาวขาวดีรูปหล่อผิวขาว
แต่ว่าคุยนี่น้อย
<laughs>
น้ำพอลล่ากำลังโชว์ฝีมือค่ะพี่น้อง
ส้มตำนะคะ
ตำกุ้งสด
ยั่วๆแซ่บๆ มาบุญสวงเฮือกับมาค่ำไว้นอดเฮือ
บ่ได้เห็นหยังซ้ำ
อย่าเห็นเฮาคนมาอยู่โคกนี่เฮือ
อยู่โคกบ่
อย่า เขาว่าได้มา
แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บ
แซ่บ อ่ะ ตัก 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 ตัก
อ้ำเผานะแม่
ยั่วๆ ค่ะ เอาไป
พี่เขาซกให้ไว้อันว่าเวลาเปิดอันอาหารน้ำเลือดวันนั้นขึ้นก่อนนะนะ
ไม่อยากรับคนมีส่วนปะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเร็วๆ ตำพริกกันซีฟู้ดเอา ตำซีฟู้ดเอา
เออ น้ำจิ้มนี่แหละ จับน้ำจิ้มเอา
เออ
พี่นั่งที่ไหน ขึ้นมาละ
ชิมจี
ใช่เนี่ย เขานั่นว่าบ่แม่น
แล้วไปแล้ว สี่คน
ย่าเขาบอกมาแล้ว
มากินนี่กัน มันค่ำแล้ว เขาขึ้นมาเบิดแล้ว
เขาจะไปย่างแล้วเหรียญว่า
เขาขึ้นเบิดแล้ว
แต่จะไปหลอกบุญเท่านั้นแล้ว
เออนะ
แล้วจะกินแล้วเขาว่าเขาอาบน้ำได้ก็ลงมาอย่างนี้ก็เราเบิ่งเนาะ
ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ ถ้วยนะ ตวกใต้รถตัวนี้
กินตรงนี้เหรอ
เออ ตรงนี้แหละ โอ้ย ขวดคักแต่ปุละ อ่ะ บ่ให้กระปุ้น กระปุ้น กระปุ้น
นั่งหันแล้วนะ
มา มา
บ่วงเบิ่งก็บ่ได้เอามา เนี่ยเกย เนี่ยก็นินทาไปเมื่อกี้นะ
ย่าช่วงมันเป็นหน้าดับแต่ไปสิไปข่าวพักวันมันก็หน้าดับแค่ย่าบ้า
<laughs> แต่ว่าข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บนะ บ่อุ่นก็ซากกินข้าวเย็นแล้วแหละ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ๊ะ อยู่บ้านย่า บ้านย่าป้อยย่าอำมาลาค่ะ ย่าอีหลีนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นก็สิข้ามเซมาอยู่พี้นะคะ
นี่ละบ่
แต่ก็สิข้ามเซมาอยู่พี้ แต่ก็สิบ่มาหานะคะ มายากลำบาก สลาบแล้ว
เจ้าเนาะ
สลาบแล้ว ฉันบ่ไหว สลาบ สลาบ โพดโพมายาก เสียงเพลงตะลุมตุ้มตุ้มว่าแต่ละเฮือนแต่ละจานพี่น้องเอ้ย ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
ขนาดบ้านเขาอยู่เขื่อนอยู่เกาะเนาะ
บ้านเฮาเดี๋ยวนี้เขามักม่วน เฮ้ย อยู่ไสก็เต็มคนนั่น
มีจักหมู่บ้านในก่อน
มันไม่ได้เกาะ
เซตัดซื่อๆ เนาะ ไปเดี๋ยวก็ออกไปเมืองหยัง
ก็ไป
เออ ไปเมืองชลแล้วออกแก้ง ทะลุแก้งเกาะก็ได้ ว่าแม่นติเขาว่า
แก้งเกาะ ทีนี้กับไปโค้งมากคนละน้องกับจันทร์มาที่ไปเมืองชลมาที่ทางจากเมืองชลมาไปทางนี้ครับ ไปน้องเรา
แม่น
ไปเนี่ยไป
ผู้บ่าวเมืองชลก็คือสิหลายอยู่ดอก อ่ะ แซ่บๆ เฮ้ย แซ่บเฮ้ย อ่ะ มา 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 มาจ้าพี่น้อง มากินส้มตำแซ่บๆ นะคะ
ลงมา
บ่ได้เอาลงมาค่ะ ก็สิได้ฝากบรรยากาศส่ำนี้แหละค่ะ สิเอาส่ำนี้แหละค่ะ ถ่ายยาวหลายกะ ลงยาก กินสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย อินเทอร์เน็ตบ่ดี แต่เจข้างหลังเป็นเซ เฮ้ย วงอยู่ไสเฮ้ย วงอยู่นั่นบ่ คือว่ามีวง มีเห็นว่ะ มีวง โอเคครับพี่น้องค่ะ ก็จะกสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละค่ะพี่น้องค่ะ จะไปกินข้าวนำหมู่นำคู่กันค่ะ หิวข้าว มาฮักจะได้กินข้าวนะคะ สบายดีจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือบ้านย่านางอำมาลานะคะ บ้านสองคอนค่ะ บ้านสองคอน
อีกแล้วเฮ้ย ได้อีกแล้ว
ได้ย่าใหม่อีกแล้ว ย่าสองคอน